ขอถวายความเคารพมายัง พระสงฆ์ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน สิ่งที่อาตมาภาพอยากจะพูดนี้เป็นความอึดอัดขัดข้อง ก็เป็นความสงสาร สมเพช สิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าการ ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์โดยวิธีการต่างๆ ที่กล่าวมานี้ไม่ใช่กระบอกเสียงพระมหากษัตริย์ ไม่ต้องการเป็นผู้ที่พระมหากษัตริย์ทรงโปรดปราน แต่อยากจะบอกว่าตั้งแต่เราลืมตาเกิดมานี้ สถาบันพระมหากษัตริย์มีแต่ให้ให้ให้ คนเมืองนารักพระมหากษัตริย์ แต่คนไปเรียนเมืองนอกกลับไม่รักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ มันเป็นเพราะอะไร ตั้งแต่เข้ากรุงเทพมา สองพันห้าร้อยสิบ แปด อาตมาเห็นพฤติกรรม ที่ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์สองลักษณะด้วยกัน คือหนึ่งใส่ร้ายป้ายสีโจมตีบีฑา และคิดจะล้มล้าง หรือโดยใช้ระบบจากต่างประเทศมาเป็นเครื่องอ้างความเจริญ ประเภทที่สอง คือการ แอบอ้างพระบรมพระบรมเดชานุภาพ พระบารมีไปใช้ประกอบอาชีพของตนเอง ไปบดขยี้ผู้อื่น ไปรังแกผู้อื่น นอกจากนั้นแล้วยังเอาไปใช้ทางการเมือง ซึ่งในรัฐธรรมนูญกำหนดอยู่แล้วว่า พระมหากษัตริย์ อยู่นอกเหนือการเมืองซึ่งพระองค์ไม่ได้มาเกี่ยวข้อง แต่ก็มีผู้พยายามทำอย่างนั้น โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีคนสองประเภทนั้นถามว่าคนสองประเภทนี้ใครเลวร้ายกว่ากัน อาตมาว่าสารเลวพอๆกัน ทำให้เสื่อมพระเกียรติเสื่อมพระบารมี เพราะฉะนั้นจึงอยากจะใคร่ขอเตือนว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีคุณมีบุญมีบารมี ต่อเราชาวไทยทุกคน เราจึงกล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเป็นประเทศศักดิ์สิทธิ์มันก็มีกฎหมายกฎกรรม กฎหมายอาตมาถือว่าเป็นคนทำแต่กฎกรรมนั้นอยากจะบอกต่อท่านทั้งหลายเมื่อตรวจสอบกฎกรรมในพระไตรปิฎกแล้วอยากจะกล่าวเตือน ต่อท่านทั้งหลายว่าผู้ใดใจสามานทำลายลานผลาญคนดี ด้วยทุบหรือด่าตี หรือด้วยเล่ห์เพทุบายทำลายความดีงามด้วยข่าวสามจนเสียหายผู้นั้นพึงมั่นหมายรับเคราะห์ร้ายอันช้ำตรมหนึ่งเกิดโรคาพาธโรคอุบาทศาสตร์สาสม ดุจมีดอันแหลมคมทิ่มแทงอยู่มิรู้วาย สองเสียซึ่งสินทรัพย์รวยแล้วกลับล่มสลาย ขัดสนจนวันตายอย่ามั่นหมายมีอยู่กินสามถูก คนเกลียดชังไปกระทั่งทั่วทุกถิ่น ถูกตีด่าเป็นอาจินถูกทำร้ายกายพิการสี่โรคอันแรงร้ายเกิดในกายมหาศาลไร้แพทย์พยาบาลหาอยู่ยามาบรรเทาห้าจิตของผู้นั้นต้องจาบันพลันโศกเศร้าฟุ้งซ่านร่านร้อนเร่าบางคนหนาเป็นบ้าบอหกรับราชการยศดักดานผ่านทดท้อ เพราะผลตนคดงอต่อผู้ไม่ให้ร้ายตนเจ็ดถูกเขาเล่าลือต้องเสียชื่อทุกแห่งหน เผอิญให้เดินชนคดีความเลวทรามเอง แปดเล่าเขาเหล่านี้ย่อมเป็นที่นายเขนงญาติปล่อยลอยเท้งเต้งเกลียดชังหน้าระอาใจ เก้ามีธุรกิจก็เพี้ยนผิดจนเผลอไผล กอบการงานใดๆผลกำไรไม่เกิดมี สิบไซไฟไหม้บ้านทรัพย์สินคารผ่านป่นปี้ อุทกภัยไม่ปราณีวาตภัยไล่บีทา ผู้ใดใจสามานผู้ใดใจสามาน ทำลายผลาญคนดีหนาพินาศสิบมาตรามรณาตกนรก เพราะฉะนั้นจึงขอกล่าวเตือนต่อท่านทั้งหลายด้วยความปรารถนาดีแล้วเลิกพฤติกรรมอย่างนั้นเสียทั้งสองฝักสองฝ่าย